สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แมนๆนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับ 4-5 งวดติดๆที่ผ่านมานะและในงวดที่ผ่านมาจากสูตรได้1นะครับมาที่411นะฮะสมาชิกมาที่411ก็ ทีเด็ดเข้าที่1นะฮะก็เข้าทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะฮะชุดวิ่งบนของเรานะฮะส่วนนี้วิธีการคำนวณนะครับอาจจะไม่ยุ่งยากนะฮะสมาชิกอาจจะไม่ยุ่งยากนะครับสูตรก็ ง่ายนะสูตรง่ายๆนะครับ หน้าครั้งที่1ก็จะเป็น181ท้ายครั้งที่1ก็จะเป็น101นะฮะท้ายครั้งที่2ก็จะเป็น664สูตรมีประมาณนี้นะครับ มีบวก2นะฮะท้าย2ขอจดไว้ก่อนนะเดี๋ยวลืม หน้า1นะครับตำแหน่งก็จะเป็นหลักแสนนะฮะ หลักสิบหลักหน่วยแล้วก็หลักหน่วยนะฮะมีแค่นี้ประมาณนี้เลยนะฮะ2บวก1เป็น3 3บวก8 11 1บวก4เป็น5 5บวก2เป็น7นะครับ ก็จะได้7นะฮะสมาชิกในวันนี้ วิ่งบนตัวเดียวฝากสมาชิกพิจารณาอีกหนึ่งสูตรนะครับ